น้ำยำสลัด แซ่บบ่คุณพี่ สลัด ยำสลัดพี่น้อง น่าทานมากๆ สลัด ยำสลัด ว้าว ถอกน้ำราดแล้ว เฮ็ดเอง น้ำยำเองจ้า แซ่บๆ ทำเองกับมือ สั่งปาน เขาโดนเลยเจ้พร ไม่ต้องใช้ซบมือ เรื่องอนามัยอยู่ที่ใจไม่ใช่มือ
ก็เราก็บ่เฮ็ดหัวมันดอก กูสิมืออะไรแหละ
รุ่นนี้อันสร้างอินเดีย อัน
เรียบพร้อม
เรื่องอนามัย
หน่อยหนึ่ง
ไม่ต้องใส่ใจ ความสะอาดอยู่ที่ใจ ซบมือไม่ต้องใส่
มันก็อย่าว่า
แนะนำอย่าให้ยันลงไปกันแล้วกัน
อุ้ย ตอนนั้นกูให้มันเฮ็ดเอง ว่ากูว่า เออ แล้ว
ให้มันยุ่มๆ
นั่งเลย
ให้มันยุ่มๆ จัดไป จัดไป จะแสบอยู่เดี๋ยวนี้ อันนี้เขาเอิ้นว่า
แสบกะยา
คั้น คั้นส้มผักสลัดเด้อพี่น้อง
เออ คั้นเอาโลด ข้อยเฮ็ด คั้นแบบนี้ให้มันนั่นอยู่เขาเดียว
งานนี้
เป็นเนี่ยเหรอ
ลูกมึงนี่ มาแม่ลูก มาแม่
ใครดอกคัสอัน
บ่เอาแน่นะฮะ
จักรยานเลย แม่แม่
งานนี้แซ่บ ว้าว
เบิ่มนี่ก็แห้งแซ่บ
อร่อยนัวทั่ว เอามาได้ไหม โอ้ รุ่นนี้บีบสกีแฮบเลย
ต้องหั่นมึงสุก
จากเชฟกูรู
มึงเอาน้ำปลาใส่อีก
เพราะว่าเปิดให้
อร่อยมากนะคะ
น้ำตาลพร้อมปะ พอแล้วเนาะ น้ำตาลเนาะ
มันต้องกินหวานค่ะ ช่วงนี้น้ำยำสลัดแซ่บๆ ยั่วๆ พี่น้อง
เออ เอานั่นแหละ พอลำพูมึงแค่อยากกินข้าว
ตอนนี้เริ่มตักไปกิน เริ่มแล้ว ยำสลัด
อ้าว
กินผักเน้นๆ กินให้มัน